ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบที่รับซื้อจะต้องเป็นเหรียญแบบไหนนะครับอันนี้คือคําถามที่ถามกันมาบ่อยนะครับเหรียญเหรียญปีการจนาพิเศษนะครับคือเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญช้างชนช้างเหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับด้านหลังแบบนี้ด้านหน้าแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดราคาเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ 1บาท2บาท5บาทหรือว่า10บาทนะครับถ้าเป็นเหรียญรุ่นเนี้ยใครที่เจอแบบพระเสียนตรงแบบนี้นะครับด้านหัวกับด้านก้อยหันไปทางเดียวกันแบบเนี้ยคือเหรียญปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใครเจอแบบนี้นะครับถึงจะมีราคานะครับนี่นะครับจะต้องเป็นแบบหัวกลับนะครับรับซื้อนะครับเริ่มต้นที่เหรียญละ500จนถึง2,000บาทนะครับการจนาพิเศษไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1นบาท2บาท 5บาท10บาทนะครับรับซื้อแบบนี้นะครับแบบที่เป็นพระเสียนกลับเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีแบบพระเสียนตรงแบบเนี้ยังปกตินะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับอ,อันนี้ก็ทําเป็นคลิปสั้นๆนะครับหลายๆท่านยังไม่เข้าใจนะครับ